มาต่อกันนะครับ มาเรื่องราวของ ElevenLabs นะครับผม ผมติดเรื่องของ VoiceChanger ไว้นะครับสำหรับบทเรียนที่ผ่านมาเราเรียนรู้เรื่องของ Text to Speech ที่เราไปใช้โมเดลตัวใหม่ที่เป็น วี สาม ของ ElevenLabs นะครับผมอ่ะก็สื่อนี้ทำเพื่อนเพื่อนคนตาบอดและคนสายตาเลือนลางที่ใช้งานตัวอ่านหน้าจอผมสาธิตบน Windows สิบเอ็ด ร่วมกับ เอ็น วี ดี เอ และเสียงสังเคราะห์ภาษาไทย พี พี เอ ตาทิพย์นะครับผม Windows M มาที่ Desktop
Desktop is Micro
หลังจากนั้นผมก็จะ ไปเลือก
M Move V X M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 ini Max M Media Hip M Media M Microsoft Edge สี่
เบราว์เซอร์ที่คุณถนัดนะครับ Chrome Edge Brave Firefox หรืออื่นใดอ่ะผม Enter ที่ Microsoft Edge ของผมเข้ามานะครับ
แท็บใหม่ส่วนบุคคล Microsoft System Menu X แท็บใหม่
ก็คุณจะไปที่ที่อยู่เว็บไซต์โดยวิธีการใดที่คุณถนัดได้หมดเลยนะครับผมจะกด Alternate D จะกด Ctrl L จะกด เอฟ หก หรืออะไรยังไงก็ตามอย่างเช่นผมชอบเปิดเป็นแท็บใหม่ก็คือเบราว์เซอร์ไม่ว่าจะเป็น Chrome Edge เนี่ยเลือกเป็นแท็บใหม่ได้เสมอ ถ้าเราชอบแบบนี้ก็จะอยู่ที่ที่อยู่เว็บไซต์อยู่แล้ว ไม่ต้องเข้าเว็บไหนเลย ก็เหมือนเดิมครับเข้าสู่เว็บไซต์ ElevenLabs ดอท ไอ โอ ครับผมก็พิมพ์ผมพิมพ์แบบเร็วก่อนนะ
L E E N C N N N C N E L E
อีเลเว่นพิมพ์ผิดนะครับ พิมพ์ผิด
E L L E E N V E N N L R B S N E I O O N C default L E
อ่า นะครับ E Echo
L
L Lima
E
E Echo
V
V Victor
E
E Echo
N
N November
L
L Lima A Alpha
B
B Bravo S Sierra
dot
dot นะครับ หรือจุด
I
I India
O
แล้วก็ O Oscar อ่ะ
O กำลังโหลดเพจการโหลด
Enter นะครับผมก็ยังย้ำเผื่อใครที่อยากอยากให้ฝึกพิมพ์ให้คล่องนะครับอ่ะโอเคนะครับ คราวนี้เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์แล้ว Control Home นะครับผม
Clickable main landmark
แล้วก็เหมือนเดิมครับ เลื่อนลูกศรลงมา
Visit the link Thai V สาม
try วี สาม กันเลย แต่กรณีใครที่เข้าสู่หน้า Home ของอ่า ElevenLabs แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ Enter ที่ try วี สาม กัน
Eleven V สามวงเล็บเปิดอัลฟาวงเล็บ
อ่าแล้วก็แนะนำเขาก็จะ introduce นะครับ แนะนำอ่าของเขากันไปนะครับผมอ่าให้เราเลื่อนลูกศรลงไปหาลิงก์ go to app นะครับผม แต่ถ้าใครยังไม่เคยลงชื่อเข้าใช้เลยก็อย่าลืมไปที่ลิงก์ try for free นะครับผม ผมก็
Introduction
เคยเข้าไปมาแล้ว ผมก็เพื่อนๆเลื่อนลูกศรลง Control Home และเลื่อนลูกศรลงลงไป แต่ผมขออนุญาตไป แบบเร็ว
Thai V O to visit the link
เนี่ยครับเลื่อนลูกศรลงมาเจอ go to app นะครับ ผมใช้ visited link ผมไปหลายรอบแล้ว ผมก็เลยใช้ตัว V Victor กระโดดไปเร็วกว่านะครับ Enter ตึ้ง
กำลังโหลดเพจ เอ ไอ Voice Generator and Text to
ก็จะเข้ามาสู่เอ
การโหลดเสร็จ
ไอ Voice Generator หน้านี้นะครับผมก็เราก็เลื่อนลูกศรลงไปหา
Clickable link
ลิงก์เหมือนเดิมครับ <laughs> เราเข้าใช้ Text to Speech แล้วเราใช้กดตัว V Victor ก็ได้ครับ ไป Visited Link นะ ครับ
Eleven dash logo with navigation landmark main navigation list with สาม item list with สอง item home visit the link
อ่าเนี่ยครับ Home
list with สาม item text to speech visit the link
อ่ะ คือถ้าใครเคยเข้าใช้งาน Text to Speech อยู่แล้วก็กดตัว V Victor มาได้เลย จะไปที่ Visited Link Text to Speech แล้วเราจะไปใช้ Voice Changer กันครับอ่าก็กดลูกศรลงมา
Visit the link voice changer
อ่าไม่ใช่ voice change voice changer นะครับ เป็น change change หรือ change เนี่ยครับ ที่แปลว่าเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเสียงนั่นเองอ่ะมาที่ตรงนี้แล้วเอ่อ enter ไปนะครับผม
A I voice generator and text to speech eleven dash voice changer eleven dash
อ่ะจริงๆเขาอ่ะเดี๋ยวให้ให้ให้ในส่วน ของ
Select six one walk call Windows one call voice
เนี่ย
Voice Changer eleven Lab.
อ่าก็เป็น voice changer นะครับผมยังไงผมเวลาผมฟังเนี่ยผมก็จะมีปัญหาผมชอบพูดเป็น change นะครับ คือเปลี่ยนเนี่ยเป็นชอบ change นะครับ แต่จริงๆเป็น voice changer นะครับผมคือเอาเป็นว่าตามตามในส่วนของตัวนี้แล้วกัน
Voice Changer eleven Labs.
อ่าตาม Microsoft Mobile อ่านมาเนาะก็เอาเป็นว่าเป็นการเปลี่ยนเสียงแล้วกันอ่ะขออนุญาตเป็น
Select E I B Microsoft Speech A P.
ผมกลับมาเป็น ตาทิพย์นะครับ
Voice changer eleven
ตาทิพย์ก็อ่านเอ่อเป็น changer เลยเนาะเออหนักกว่าผมอีกก็หมอคอมตาทิพย์ไม่หนักเท่านะ ก็อ่ะเมื่อเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วในหน้านี้เราจะให้เพื่อนๆ Control Home ก่อน
Out of list
แล้วกด Heading ไปที่หัวข้ออ่ะเดี๋ยวไปด้วย กัน
Navigation landmark main navigation list with สาม item playground heading level สอง
อ่ากด H Hotel นะครับ
Product heading level สอง
Playground Product H Hotel ต่อ
Banner landmark voice changer heading level สาม
อ่า Voice Changer นะครับผม พอเจอตรงนี้แล้วอ่าก็เลื่อนลูกศรลงไปเรื่อยๆนะครับผมหาในส่วนของเมนู Upload Audio หรือกดตัว B Bravo ไปหาจะจะเราจะเจอปุ่ม Record ก็คือเราสามารถบันทึกตรงหน้าเว็บนี้ได้เลย
Feedback button Arc Graph main landmark clickable record audio button
เรากดตัว B Bravo B Bravo B Bravo ไปจนเจอเนี่ยครับ Record Audio
Record audio
ก็คือคุณสามารถที่จะบันทึกเสียงตัวคุณเองเข้าไปได้ แต่ถ้าเรามีไฟล์เสียงอ่ะอย่างตอนนี้วันนี้ผมได้ขออนุญาตคุณหนุ่มหล่อนะครับ ที่ทำสื่อจากช่องสื่อสัมพันธ์ผ่านไอทีคุณหนุ่มหล่ออนุญาตให้ผมใช้เสียงนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆเลย ผมก็เลื่อนลูกศรขึ้น
Or audio or video file up to fifty M B
นี่ครับ
Click to upload or drag and drop
click to upload or drag and drop นะครับ ก็คือลากและวางได้แต่จริงๆ ถ้ากดตรงนี้เขาก็จะเปิดในส่วนของ Open Dialog ให้เราเลือกไฟล์ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม พี สาม ไฟล์ Wave จากในตัวเครื่องเรา เดี๋ยวขอกดลูกศรลงมาก่อน ให้รายละเอียดนิดนึง
Audio or video file up to fifty M B
Audio เอ่อวิดีโอไฟล์ก็ได้นะ เขาบอก Audio เอ่อ
Click audio or video file up to fifty M B
วิดีโอไฟล์ก็ได้ up to ห้าสิบเมกะไบต์อ่าก็คือได้สูงสุดถึง ห้าสิบ เมกนะครับ แต่เราก็จะทำเป็นไฟล์เสียงแล้วกัน อ่ะ ผมเลื่อนลูกศรขึ้น
Click to upload or drag and drop
Click to upload or drag and drop นะครับผมก็ enter ตรงนี้
Open dialog file name colon
อ่า Open Dialog ขึ้นมาคราวนี้คุณก็เลือกที่อยู่ที่เก็บไฟล์ของคุณ เลย
Items will audio file not selected หนึ่ง of สี่
อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาต ก่อน
Items will new folder วงเล็บเปิดสองวงเล็บปิดสี่ new folder Items will audio
อ่า ผม เก็บไว้ที่ อ่า ผมเก็บไว้ที่นี่เนี่ย
P P S M P สาม หก of สี่
อ่าเป็นไฟล์ test dot เอ็ม พี สาม ที่ผมขออนุญาตมาแล้ว หลังจากเราเลือกไฟล์ได้แล้วให้กด enter เลือกที่ไฟล์นั้นนะครับ
VoiceChanger สิบเอ็ด
เขาก็จะถูกนำเข้าอัปโหลดไปบนหน้าเว็บไซต์ของ
ศูนย์
ElevenLabs นะครับผม ขออภัยผม lab ไม่ได้เติม S นะครับผม อ่า lab มันต้องมี S lab <laughs> อย่างนี้เดี๋ยวผมขอขอออกเสียงเป็นแบบไทยๆผมเนาะอ่าหลังจากนั้นง่ายก็เหมือนเดิมครับ ลองกดลูกศร ลง
List with สอง items clickable ศูนย์ ศูนย์ colon สิบสาม bullet original
อ่า แล้วก็ลูกศรขึ้น
test dot M P สาม
เนี่ย ก็จะเป็นชื่อไฟล์ test dot เอ็ม พี สาม ชื่อไฟล์ที่คุณอัปโหลดขึ้นมานะครับ คุณสามารถกดลูกศรลงมา
ศูนย์ ศูนย์โค clickable ศูนย์ ศูนย์ colon สิบสาม bullet original
อ่า สิบสาม วินาทีที่ผมขออนุญาตนำมาใช้นะครับ
Clickable button play audio
แล้วเลื่อนลูกศรลงมาจะมีปุ่ม play play audio ก็คือปุ่มเล่นนะครับ เล่นไฟล์เสียงนี้ เราสามารถฟังเสียงต้นฉบับได้ก่อน enter ครับ
เปลี่ยนชื่อในไลน์เพื่อนให้เป็นแบบที่เราต้องการ
Pause audio
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังผมจากทุกช่องทางนะครับ
Play audio
อ่า อันนี้คือไฟล์ต้นฉบับนะครับ ไฟล์ต้นฉบับเป็นแบบนี้ อ่า เราจะไปเลือกเสียงที่จะมาเปลี่ยน ก็คือเหมือนกับครอบเสียงนี้ไว้นะครับผม ให้ไม่ ให้ ให้เป็นวิธีการพูดของคุณหนุ่มหล่อนะครับ แต่ว่า อ่า จะเป็นเสียงจาก เอ่อ ในส่วนของ ElevenLabs นะครับ อ่ะ ที่เขามีโมเดลให้ ซึ่งเราเองยังไม่มีโมเดลที่เป็นของเราเอง เพราะว่า เอ่อ เราไม่ได้เสียตังค์ เพราะเราใช้ตัวฟรีเนาะ อ่า ถ้าจริงๆ ถ้าเรามีโมเดลเสียงเราเองก็สามารถใช้ได้เนาะ อ่ะ กดลูกศรลงมาครับ เอ๊ะ ไปเลือกเสียงไง ผมเองก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยได้เข้ามาซะด้วย สิ
Button remove audio
อ่ะ เลือกศรลงมาก็ remove audio ลบ อ่า ตรงนี้ออกได้ ถ้าเกิดไม่ใช่ไฟล์ ไฟล์นี้ ลูก ลูกศรลงมาครับ
Clickable click generate to start processing
เขาบอกให้ไปหาปุ่ม generate แต่ว่าเรายังไม่ได้เลือกเสียงเลยอะ ลูกศรลงมา ครับ
Out of list progress bar สี่ห้า
อ่า ลูกศรลงมาครับ
Clickable แปดพันห้าร้อยสอง credit remaining
เราเหลือ แปดพันห้าร้อยสอง เครดิตแล้วครับผม
ศูนย์ slash ห้าพัน characters
อ่า ก็ได้สูงสุดถึง ห้าพัน character เหรอ
Button download download latest
อ่า อันนี้ครับ
Button generate speech control plus enter
นี่ตรง อ่า ปุ่มเนี้ยครับ เอาไว้สร้างทันทีเลย แต่อย่าพึ่งนะครับ ถ้าคุณกดสร้างทันทีเลยก็จะเป็นเสียงที่ เอ่อ เขาเลือกณปัจจุบันเสียงนั้นเลย เออ ถ้าเราไม่คิดอะไรเลย เราจะเลือกเลย เราจะทำเลยเนี่ย ก็กด enter เลยครับ คือเอาแบบว่ายังไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้คิดอะไรเลย อ่ะ ผม enter ไปแล้วครับผม นะ
Tab selected button unavailable
เปลี่ยนชื่อในไลน์เพื่อน ให้เป็นแบบที่เราต้องการ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังผมจากทุกช่องทางนะครับ
เออ อันนี้มันเสียงผู้หญิงนี่ครับผม แต่ว่าอันนี้คือเป็นผู้ชาย คือน่าจะไปตั้งแต่ที่เราเลือกตั้งแต่ Text to Speech ตอนก่อนเป็นเสียงสุดท้าย ชื่อเสียงอะไรนะ A L I C E นั่นใช่ไหมครับ
สี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่า แล้วเกิดเกิดแบบว่าดันเผลอชอบขึ้นมาล่ะครับ ก็เลื่อนลูกศรขึ้น
Button download download A
เนี่ยครับ เนี่ยดาวน์โหลดได้เลย
ศูนย์ slash ห้า button download
เนี่ยดาวน์โหลดได้เลยนะครับอ่าถ้าเรากด enter ดาวน์โหลดอ่าดาวน์โหลดอ่าอ๋อเขาเขาดาวน์โหลดเสร็จแล้วเหรออ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนซิว่าดาวน์โหลดจริงไหม
Desktop P C D P C หนึ่ง box D P C ไฟ
อ่า ไปที่ This P C ไปที่โฟลเดอร์
วิดีโอเราสามสิบ Picture Music download
ดาวน์โหลดแล้วก็
I E A E เลเว่นสองศูนย์สองห้าศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง P ศูนย์แปด
ไฟล์ชื่อยาวมากเลยครับ เป็นไฟล์เสียงนะครับ ผมลองกด enter play ดูก่อนว่าใช่ไหม
Media Player Media Player Window Pause button
อ่า
เปลี่ยนชื่อ
off
โอ้ นี่ครับ
ในไลน์เพื่อน ให้เป็นแบบที่เราต้องการ
นี่ก็จะได้ไฟล์เสียงนี้มา
Download
เลย ก็กดดาวน์โหลดที่ปุ่มเมื่อกี้เลยครับ
Desktop D P
แต่กรณีที่เราอยากเปลี่ยนเสียงอันเดิมนี่แหละครับ
Voice Changer E
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งไปลบลบ audio เมื่อกี้ออก เอ๊ะเราไปเปลี่ยนเสียงยังไง ผมเองก็ลืมเหมือนกัน อ่ะ ผม Alternate Tab กลับมาที่หน้าต่าง
Voice Changer E
VoiceChanger แล้วนะครับผม คราวนี้ผมกดลูกศรลงมา
Button Regenerate Speech สอง
อ่า
Free Regeneration
อ่า จะมีเลื่อน ศร
But Button Regenerate Speech
อ่า เนี่ยครับ regenerate speed อ่าโอ้ได้สองเหรอ อ่า ก็ ก็คือทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งลูกศรลงมา
Tab Selected Settings
อ่า ลูกศรลงมา
Tab History
เดี๋ยวขออนุญาตกดใช้กดตัว B Bravo
Manage History Button
อ่า
List with C items Today List with สอง items List with หนึ่ง
เนี่ยเนี่ยบางทีรู้สึก ว่า
Manage History Regenerate Speech Button สอง Free
อ่ะ ผมผม ผมแนะนำว่าเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ เพราะว่า เออจริง ๆ มันจะต้องมีเมนูที่ให้เราเปลี่ยนเสียงลบ background noise ได้ แต่ต้องทำยังไงถ้าใช้ N V D A ล่ะครับ เลื่อนลูกศรลงมา
Tab Settings
Tab Setting อ่ะผมกด Enter ตรงนี้สิ แล้วใช้วิธีคือ Insert Space ตรงให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นไปที่
Button Regenerate Speech สอง
อ่า regenerate speed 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 เสียงพูดนะ
Free
เลื่อนลูกศรลงมาที่
Tab Selected Settings
Tab selected selected setting ให้กด enter ให้เขาบอก selected เนี่ย แล้วเราจะ insert space ครับ นี่ดังป๊อกเข้าไป หลังจากนั้นครับ ผมจะแท็บออกมา
Select Voice Read Button
เนี่ยครับ เขาให้เราเลือกเสียงได้จากตรงนี้เลยเนี่ย เออ พอพอ insert space หรือ cap lock space เข้าไปที่ setting tab นะครับ แล้วเราแท็บมาเนี่ยก็
Select Voice Read Button
select voice อ่าเขาเป็นชื่อเสียงนี้ เราก็ enter เข้าไป
C Search Voice Edit
เนี่ย search voice เหมือนเดิมเลย พิมพ์ตัวอะไรสักตัวหนึ่ง อย่างเช่นผมคราวนี้ผมพิมพ์ตัว W
W
แล้ว enter หลังจากนั้นเหมือนเดิมครับ
W
กด insert space เพื่อออกมาก่อน นี่ออกมาแล้ว แล้วคราวนี้เราก็เลื่อนลูกศรลงมา
List with C items clickable button Alexander Kensington Stu
อ่านี่โอ้ทำไมไม่ใช่อดัมแล้วรอบนี้
Button Quality Voice with Neutral Warning List X
อ่าเนี่ย ก็เลื่อนลูกศรลงไปเรื่อยๆ เจอชื่อของคนไหนที่คุณต้องการคุณก็ อ่ะอย่างเช่นผมก็ขี้เกียจเปลี่ยนแล้วผมผมเป็นเป็นคนนี้เลยแล้วกัน
Button Ori Sander Kensing
Olin Sender เนี่ยครับผมก็กด Enter เลือกเลย อ่า
VoiceChanger ElevenLabs
แล้วอ่า Escape ออกมาก่อนอ่า Insert Space ขออภัย Insert Space ออกมาแล้วกดตัวอ่า Shift B boy
Speaker Boost Switch on Speaker Boost Switch
อ่า เนี่ย สามารถ Speaker Boost ได้ด้วยผมยังไม่ได้ลองใช้เลยนะเขา Switch on อยู่แล้ว
Remove Background Noise Switch off
อ่า มี remove background noise ด้วยเอาเสียงถ้าไฟล์เสียงของคุณมี background อยู่ อะไรต่างๆเหล่านี้ก็ให้ on ได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวฟรีได้ป่ะนะ แต่ผมไม่ได้ลองลองดูกันได้นะครับกดตัว Shift B boy
Select Model Eleven Multilingual V สอง
อ่า
Button
select model ได้ด้วยนะครับ ก็มีโมเดลให้เลือกแต่ว่าเขาก็เลือกเป็น multi language ไว้อยู่ก็คือหลากหลายภาษาอ่ะ Shift B boy
Select Voice Ori Sander
เนี่ย Shift B boy
Generate Speech Control plus Enter Button
เราจะกลับมาที่ปุ่ม generate speech อีกครั้งหนึ่งแล้ว enter ครับ ปึ้ง เสียงจะเปลี่ยนไหมรอบนี้อ่ะ
เปลี่ยนชื่อในไลน์เพื่อน ให้เป็นแบบที่เราต้องการ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังผมจากทุกช่องทางนะครับ
โอ้โห เสียงเสียงคุณหนุ่มหล่อรู้สึกว่าก็ได้มิติมากขึ้นอีกนะครับผม ก็ถ้าอยากที่จะดาวน์โหลดมาใช้งานก็เลื่อนลูกศรขึ้น
Button Download Download S
ดาวน์โหลด อ่า ก็ enter ได้เลยนะครับ แต่ต้องบอกว่าเอ่อการทำตรงนี้ เอ๊ะ น่าจะเสียเครดิตไหมอ่ะเพื่อนๆเนี่ยสมมติ
ศูนย์ slash ห้าพัน character Clickable แปดพันเจ็ดสิบสองเครดิต remaining
เออ เออลดเปล่าอ่ะ เมื่อกี้ลืมดูว่าเหลือเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เหลือ แปดพันเจ็ดสิบสอง เครดิตแล้วนะครับ อ่ะ ก็เป็นวิธีการใช้งานที่ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับว่าจะเป็นประโยชน์กับการที่จะนำไปประกอบเรื่องราว บางคนอยากจะทำละคร บางคนทำในส่วนของสื่อการเรียนการสอน เปิดหัว jingle อะไรต่างๆ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งกับ ElevenLabs ที่มีฟีเจอร์ VoiceChanger นะครับผมหรือ VoiceChanger อ่ะลองนำไปใช้งานกันดูครับ บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus มาลองแล้วก็ชี้เป้าให้กับทุกคนนำไปใช้งานกันครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา สิบ โมงเช้าถึงเที่ยง กดหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เข้าสู่เมนูหลักให้กด เก้า แล้วกด หนึ่ง สนทนาได้ทันที